ส่วนใหญ่เวลาคุยกับลูกค้าก็จะแบบว่าถาม story เรื่องราวก่อนอะว่าแบบว่าบุคลิกเป็นยังไงชอบอะไรทีเนี้ยก็ไปเจอของเก่า ของคุณหมอเต็มเลย แล้วก็ไปดูภาพถ่ายเพราะคุณหมอก็คือชอบเดินทางมากแล้วก็ มีของสะสมเยอะมีรูปถ่ายสะสมไว้เยอะก็เลยเริ่ม concept ว่าเออแทนที่ว่าเราจะทำแค่บ้านเนี่ยเราอยากจะทำเป็นสถานที่ที่สามารถที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิตคุณหมออีกนัยยะหนึ่งก็คืออยากจะเล่าเรื่องราวของการเดินทางของชีวิตของคนน่ะ เราก็เลยมาใช้คำว่า Journey
เริ่มต้นจากต้องการพัฒนาที่ดินแปลงนี้ครับ ต้องการสิ่งแวดล้อมที่เป็นแบบไหนก็บอกสถาปนิกไปเป็นแบบนั้น ซึ่งมีเงื่อนไขอยู่สามอันก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยผมชอบสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะสถาปัตยกรรมที่เป็นอิฐหรือว่าเป็นกระเบื้องดินเผา แล้วข้อที่สองเนี่ยผมจะชอบสะสมของโบราณ ของที่มาจากมรดกทางวัฒนธรรมของสถานที่ต่างๆในโลก แล้วการที่สามผมชอบปลูกต้นไม้ เพราะฉะนั้นผมก็จะ ชอบให้มีสวน คือฟังก์ชันจริงๆแล้วที่นี่เป็นพื้นที่ commercial ด้วย ครับ แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เราจะพักผ่อนช่วงหนึ่ง อาจจะเป็นเช่า จัดงานอีเวนต์ต่างๆ จัดโฆษณาถ่าย วิดีโอถ่าย ละคร แล้วต่อไปก็คงจะมีการพัฒนาเป็นร้านอาหารร้านกาแฟ
อิฐเนี่ยมันเป็นตัวก่อกำเนิดของสถาปัตยกรรมมาตั้งแต่ในโบราณแล้วมันก็เป็นเป็นตัวที่ก่อเกิดอารยธรรมต่างๆขึ้นมาอิฐมันก็อยู่กันมาทุกยุคสมัยไงแล้วมันก็ไปใช้กันทั่วโลกเพราะนั้นอิฐมันเหมือนเป็นตัวแทนอยู่แล้วอะที่มันเล่าในทุกชาติทุกภาษามาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเนื้อเรื่องที่มันร้อยเรื่องราวทุกอย่างเข้าด้วยกัน ก็เลยใช้อิฐเนี่ยเป็นเหมือนตัว main concept ของงานแล้วก็ให้มันรู้สึกว่ามันเป็นความร่วมสมัยและ modern ด้วยอะไรเงี้ยเพราะนั้นเราก็เลยจะเห็นภาพว่าเราใช้อิฐในหลากหลายรูปแบบมากเลยเราใช้อิฐโชว์ว่าแบบว่าโอเคเขาก่อเป็นผนังให้รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นผนังอิฐหนาๆแบบเหมือนโบราณสถาน หรือเราจะมีบางผนัง facade ที่แบบว่าเหมือนเป็นอิฐที่มันลอยอยู่ โซนนิ่งเนี่ยจริงๆอ่ะเราเริ่มมาจากการที่อย่างที่คุณหมอว่าคุณหมอชอบสวนทีเนี้ยเราก็เลยเหมือนกับแยกตัวอาคารออกไปหลายๆส่วนเพื่อให้มันเกิดคอร์ดหลายๆคอร์ด ที่สามารถที่จะปลูกต้นไม้ที่สามารถที่จะจัดการพื้นที่ space ต่างๆได้หลากหลายฟังก์ชันต่างๆมันก็เลยจะถูกแยกอาคารหลักๆเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็คือเหมือนกับเป็นสี่กลุ่มมันก็จะมีโซนที่เป็นโซนพักอาศัยที่คุณหมอไว้ อยู่นอนได้ในกลางวันแล้วก็อาจจะค้างที่นี่ได้มีโซนที่เป็นแกลเลอรี่มีโซนที่เป็นแบบคาเฟ่ได้มีโซนที่เป็นร้านอาหารได้ เจตนาก็คือเราอยากจะทำให้คนเนี่ยพอเขาเดินเข้ามาเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยเขาจะไม่เห็นอะไรเลย มันคล้ายๆเหมือน journey ของคนน่ะมันคล้ายๆเหมือนเราเริ่มต้นชีวิตเราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนอ่ะมันจะเป็น architecture ที่ไม่ได้บังคับคนว่าคุณต้องเดินทางนี้ เดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา คุณมีอิสระที่จะเลือก มันคือการเดินทางของคุณน่ะคนที่มาก็จะเป็นเหมือน journey ของเขาอะไรเงี้ยเราต้องค่อยๆเดินไปแล้วเราจะเริ่มเห็นทาง พอเห็นทางเสร็จทีเนี้ยเราก็ต้องเลือก ว่าเราจะไปทางไหน มันคล้ายๆเหมือนเราพยายามตีแผ่ประสบการณ์ของคุณหมอกับของทาง architecture ที่ที่เราเป็นนักออกแบบเนี่ย เราร่วมกันสร้างสถานที่เนี้ยขึ้นมา เพื่อให้ให้คน ที่เข้ามาสัมผัสประสบการณ์เนี่ยได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง บางคนอาจจะชอบงานศิลปะชอบของ antique เขาก็ได้มาเห็นของ antique บางคนถ้าเป็นนักออกแบบชอบ space แสงเงาก็ได้มาเห็นแสงเงา บางคนชอบต้นไม้ ก็ได้มาเห็นต้นไม้มันก็สามารถที่จะเออมาแชร์ประสบการณ์ร่วมได้อะไรเงี้ย แล้วคอร์ดเนี่ยมันถูกแยกแยกเป็นแบบอาคารเหมือนสี่หลังใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราก็บิดแกนเพื่อที่จะเปิดมุมให้กับแสงมันผ่านมาทางด้านหลัง แล้วก็มีมีแกนของที่มันโค้งอีกตัดเข้ามาไอ้แกนที่มันเป็นผนังอิฐโค้งเนี่ยจริงๆอันเนี้ยมันอยากจะเล่าเรื่องราวอย่างนี้สมมุติว่าถ้ามันเป็นผนังตรงๆใช่ไหมเราจะเห็นว่าอะไรอยู่ อยู่อยู่ข้างหลังแต่ถ้ามันเป็นผนังโค้งอ่ะ เราจะไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างหลังมันซึ่งอันนี้มันก็เหมือน journey ของของคนน่ะ คือเราไม่รู้ว่าเวลาเราเดินทางในชีวิตอ่ะเฮ้ยเราจะเจออะไร แต่เราก็เดินไปเรื่อยๆเราจะค่อยๆเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆไงบางทีเรามองอะไรที่มันไกลไปอ่ะเราไม่ได้สนใจสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าตรงนี้ที่มันเป็นประสบการณ์อ่ะบางทีมันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆไง แต่ไอ้ความเล็กน้อยๆเหล่านั้นน่ะมันก็มีความหมายก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละคนอะไรเงี้ยแล้วแต่ background แล้วแต่ประสบการณ์แล้วแต่จังหวะนั้นที่จะตัดสินใจอะไรเราอยากให้คนที่มาเนี่ยเขาสัมผัสได้ถึงโอกาสหรือ choice คือคุณสามารถที่จะมีทางเลือกและทางเลือกของคุณนั้นเนี่ยมันก็จะนำพาคุณไปตามตามแนวทางที่ที่คุณอยากจะไปอ่ะ บางทีมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเป้าหมายใหญ่โตแต่มันคือการเดินทางของคุณอ่ะ คุณอยากเดินทางแบบไหน แล้วแค่รู้สึกว่า ระหว่างทางอ่ะมันสำคัญกว่าเป้าหมายไง ระหว่างทางนั้นเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์เราเราเห็นอะไรต่างๆระหว่างทาง แต่ละคนสมมุติบางคนเขาเดินขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะเห็นในตรงที่เป็นข้างบนก่อนคนอื่นบางคนอาจจะแบบเอ้ยชอบอยู่ข้างล่างก่อน แล้วค่อยเดินขึ้นไปข้างบนอะไรเงี้ยมันมันแล้วแต่ ทางเลือกแต่ละคนซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วอยากให้ architecture ตัวเนี้ยมันตอบโจทย์อะไรแบบเนี้ย